สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่คุณตาม channel วันนี้เวอร์กันมา นี่ครับเล่นยืนนิ่งทำแจ้งเน็ตหลุดในคนในหมดเลยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ จะรอดหรือจะร่วงก็ไปดู ไปเลย let's go อันแรกเราก็เลือกปืนที่ไม่ได้สำคัญมากนะครับ ก็คือปืนนี้ ไม่ได้สำคัญอะไรมากหรอก แล้วเราก็ต้องยืนนิ่ง ทุกคนครับรอเข้ามารอมา รอเข้ามา รอเข้ามากัน เฮ้ยเขา เขายืนอยู่ตรงนั้นนี่หว่า เขาไม่มาสักทีหนึ่งไหม ไม่มาเลยว่ะทุกคน หรือว่าเขาจะเน้นหลุดเหมือนกันวะ เฮ้ย จังหวะนี้เราก็แอครอได้ เฮ้ยเขาไม่มา มันเขาไม่มาวะทุกคน เฮ้ยเกินปุยมุย เฮ้ยเขาไม่มาเลยวะ เขามาครับผม ผมคือใจใช่ โอเคเฮ้ยเขาเล่นหัวได้ป่ะ เขาเล่นหัวได้ป่ะ เฮ้ยเฮียเขาเรียกหัวเลย โอ้โห โอ้โหเขาลอยวงบีบตายทุกคน อ่ะจังหวะนี้แอครอครับ โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามาทุกคนเข้ามาแล้วเขาไม่เอาออกเลยนะ เฮ้ยเกินปุย มุย เก็บตุยมุย เฮ้ยผมอยากกินแล้วอ่ะทุกคนหมั่นไส้ โอ้โหทุกคนเล็งหัว ดูมันเล็งหัว ดูมันเล็งหัวเอ๊ะอย่างแอคเลยว่ะทุกคน มา มันจะเลือกปืนเลยมา เอามีดเหรอ โอ้โหมันเลือกมีดมาเดี๋ยว เก็บดูน่าจะตึงใช้ได้เลย เป็นไงล่ะเลือกมีดมันเหรอ เฮ้ยมันเลือกมีดมา มันเลือกมีดมา เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเอาจริงหรือเปล่า โอ้โหเล่นวัวเล่นล่อ ตึงเกินตึงเกินเลยล่อ โอ้โหไม่งแอคแม่งเลยสัตว์ ยู ไอ ดี เจ็ด เก้า ไอ้แม่งเชี่ยเลย โอเค เกมนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้กัน โอ้โหเชี่ยลิงหัวอย่ารักกันเร็ว เวอร์เกินทุกคนเวอร์เกินครับ มาตาลิงหัวเอาจริงนะ ผมเอาจริงเลยทุกคน มาผมเอาจริงนะ เอามาเลยครับ ผมเอาจริงนะผมไม่ย่อเลยนะ ผมไม่ย่อท้อนะ ผมเอาจริงไง ทุกคนเอาจริงนะ ผมเอาจริงนะ ผมเอาจริงนะทุกคน ผมจะไม่ย่อท้อ เป็นไงล่ะครับ โอ้เดี๋ยวมายุ่งกับผม เป็นไงล่ะทุกคนหัวแตกกับบานแยกเป็นหนึ่งสูตร เป็นไงล่ะบอกเดียว บอกแล้วทุกคนเจ๊เน็ตหลุด รอบนี้ไม่อย่างเฟี้ยว ตาไทยไม่งหัวด้วยนะ ควายเหี้ยตายแล้วเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อน เปิดเหรอครับเปิดเหรอ ฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหทุกคนตายแล้วกูไอ้สัตว์ เฮ้ย ไอ้โอเชี่ยเลย เฮ็ดโหทุกคนตายเลยว่ะ น้ำมือช็อตไม่มาว่ะวันนี้ อู้ บอกแล้วยากจัดก็คือแพ้ก็คือแพ้เลยนะครับ ขอแก้ตัวนะทุกคนขอแก้ตัวนะขอแก้ตัวนะ ไปเลยครับขอแก้ตัวนะครับ ขอแก้ตัวแบบเด็กๆนะครับขอแก้ตัว พอได้เสร็จอาทิตย์ละ อ่ะขอแก้ตัวนะขอแก้ตัวนะ แต่ผมอยากใช้เหี่ยวเลยว่ะ เอออยากใช้เหี่ยวเลยว่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลย ผมจะไม่ได้หลุดเลยนะ อีดีเสือไหม ไม่ได้หลุดเลยนะ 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 เอ้ยไม่ได้หลุดเลยนะ บอกจะไม่ได้หลุดเลยนะ จะไม่นะเน็ตไม่นะ แต่ว่าจะไม่เน็ตหลุดเลยนะ ทุกคนโอ้โหผมจะไม่เน็ตหลุดทุกคน โอ้โหทุกคน นี่เป็นแบบว่าแค่นี้ เฮ้ยผมจะไม่เน็ตหลุดนะผมบอกก่อนนะ โอเค โอ้โหทุกคนอันตัวล้วน ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย คลิปเมื่อกี้จะหัวแต่ก็แพ้คลิปตัวนี้จะแหละ เจ็ดตัวแต่ก็แพ้เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย กลัวไม่ใช่เลยนะ โอ้โหเลือกปืนปัญญาอ่อนใหม่เนี่ย แต่มีปัญญาอ่อนไม่มีปืนก็คือยาวๆ ใช่ครับ ไปนะครับผมพังก่อน ผมพังมันก่อนนะ ฮะยินนี่บอก บอกเลยครับโปรครับ แอบมาอย่าง โอเคแอบมาหลังแล้วนะครับ โอ้โห รอบแก้ตัวไม่ไม่เวิร์กเลยว่ะ มาได้มาได้ ระเบิดน้ำแข็งแล้วกัน ดอก ปังปังปัง ย้ายไป อุ้ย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  ยิงแรงนะยิงแรง แรงหล่อตัวล้วน ตัวล้วนผมอะตัวล้วนเลย ผมอะตัวล้วน ตาท้ายเราอาจจะชนะแล้วก็ได้นะครับ สวยสวย โอ้โอ้ เอาไม่อยู่เลยนั่นนั่น อยู่ด้วยจ้าน้องเซอร์ อุ้ยหัวแตกนะนัดนี้หัวแตกนะ นัดนี้หัวนะทุกคนนัดนี้หัว นัดท้ายหัวนะทุกคนนัดท้ายหัวนะ นัดท้ายหัวนะนัดท้ายหัวนะ ท้ายหัวนะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ แต่ก็เราทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ มาเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบายครับ